สวัสดีครับ คุ้มเวียง Natural Farming นะครับ วันนี้เรามาเจอตอนช่วงดึกๆนิดนึงนะครับ ตอนช่วงก่อนนอน วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ สูตร ไวอาก้าแบบโบราณนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่คนโบราณเนี่ยเขาไม่มียาไวอาก้าเหมือนทุกวันนี้นะครับ แต่เขาใช้ สมุนไพรหรือผักผลไม้ที่เรามีอยู่นี่แหละครับ ในการใช้ ให้มีผลเหมือนอย่างไวอาก้า สูตรนี้นะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ อุปกรณ์ก็มีง่ายๆเลยครับ เราสามารถหาได้ทั่วไปนะครับ ซึ่งเรามาดูกันเลยนะครับว่า สิ่งที่เราต้องการในการทำไวอาก้าสูตรโบราณเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ก็มีง่ายๆเพียง 3 อย่างครับ อย่างแรกก็คือมะนาวนะครับ มะนาวที่เราหาซื้อได้ทั่วไป แล้วก็มะพร้าวน้ำหอม แต่ต้องเป็นมะพร้าวสดนะครับ ไม่ใช่มะพร้าวเผา และอย่างที่ 3 ก็คือน้ำผึ้งนะครับ เป็นน้ำผึ้งแท้ครับ ซึ่งเราก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปครับผม เมื่อเราได้อุปกรณ์ทั้ง 3 อย่างเนี่ยพร้อมแล้วนะครับ เราก็สามารถลงมือทำไวอาก้าสูตรโบราณได้เลยครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยครับ ง่ายๆ เพียงแค่ไม่กี่นาที เราก็จะได้ไวอาก้าสูตรโบราณแล้วครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็เทน้ำมะพร้าวนะครับลงไปในแก้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ บีบน้ำมะนาวนะครับ มะนาวที่เราเตรียมเอาไว้ประมาณ 1 ลูกนะครับ บีบลงไปเลยครับ 1 ลูก หรือถ้าใครชอบเปรี้ยวเนี่ยก็ใช้มากกว่า 1 ลูกได้นะครับ แต่สำหรับของผมเองเนี่ยผมจะใช้1ลูกนะครับ บีบลงไปให้หมด อาจจะมีเมล็ดมะนาวนะครับร่วงลงไปบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เราจะไม่กินเมล็ดมะนาวลงไปด้วยนะครับ เราก็จะดื่มเฉพาะน้ำมะนาวกับน้ำมะพร้าวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเติม น้ำผึ้งนะครับ ประมาณ1ถึง2ช้อน ชานะครับส่วนผมเนี่ยผมจะใช้ประมาณ 2 ช้อนชานะครับแล้วก็คนให้เข้ากัน ที่ผมคนอยู่เนี่ยอาจจะเข้ากันยากสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า มะพร้าวเนี่ยผมได้แช่ ตู้เย็นเอาไว้นะครับน้ำมะพร้าวก็เลยเย็นทำให้น้ำผึ้งเนี่ยละลายช้าสักนิดนึง แต่ว่าการดื่มเย็นเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าอร่อยนะครับ อร่อยแต่ว่าคนยากสักหน่อยหนึ่งแต่เราก็คนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำผึ้ง น้ำมะพร้าวและน้ำมะนาวจะเข้ากันได้ดีนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ คนไป คนจนเข้ากันนะครับ เนี่ยคนยากสักนิดนึงแต่เราก็คนต่อไปเรื่อยๆครับ คนต่อไป คนไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเข้ากันนะครับ ถึงมันจะคนยากสักนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับเกือบแล้วแต่ว่าก็ยังมีอยู่ครับเอาคนต่อครับผม คนต่ออีกนิดนึงจะได้หรือยังจะได้หรือยังแต่จริงๆถึง มันจะไม่เข้ากันแต่ว่าเวลาเราดื่มเนี่ยดื่มจนหมดนะครับดื่มให้หมดเลยทั้งน้ำผึ้งน้ำมะนาวไม่ให้เหลือนะครับอันนี้ติดช้อนอยู่บ้างเรามาชิมกันดีกว่านะครับว่าเป็นไง รสชาติเนี่ยก็หวานอมเปรี้ยวแล้วก็หอมน้ำมะพร้าวนะครับรสชาติอร่อยทีเดียวนะครับ เพียงนะครับ เราดื่มเครื่องดื่มนี้นะครับ ก่อนนอนนะครับสัปดาห์ละ อย่างน้อย3ครั้งนะครับจะช่วยบำรุงกำลังวังชาของเราได้เป็นอย่างดีไม่เพียงแต่บำรุงเรื่องทางเพศ ชายหรือความเป็นชายเท่านั้นนะครับแต่ยังบำรุงร่างกายของเราโดยรวมอีกด้วยนะครับแล้วเราจะมีสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแข็งแรงนะครับ มีกำลังวังชาดีนะครับผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับเวลาทำงานทำการเนี่ยเขารู้สึกกระปรี้กระเปร่านะครับถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยอยากจะลองทำดูนะครับสูตรนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเราหา อุปกรณ์ได้ง่ายๆนะครับแล้วลองทำดูแล้วก็หากมีข้อคิดเห็นประการใดนะครับก็มาคอมเมนต์นะครับกับคลิปหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับ
การดื่มสมุนไพรนั้นนะครับจะต้องมีการดื่มเป็นประจำและสม่ำเสมอนะครับจึงจะเกิดประสิทธิภาพหลายๆท่านนะครับก็บอกว่าอยากจะดื่มสูตรนี้นะครับแต่ว่าไม่มีเวลาจัดเตรียมนะครับจึงทำให้ดื่มได้กระท่อนกระแท่นนะครับผลลัพธ์ก็จะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่าได้ผลน้อยนะครับหลายๆท่านจึงถามผมว่ามีสูตรอื่นอีกไหมที่ง่ายและสะดวกนะครับที่สามารถเสริมสร้างสมรรถนะ ได้ในทั้งหญิงและชายและสะดวกในการจัดเตรียมนะครับ ผมจึงขออนุญาตแนะนำเครื่องดื่มชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่ามีดนะครับเครื่องดื่มชนิดนี้หากดื่มเป็นประจำแล้วนะครับจะสร้างความคึกคักนะครับได้ในทั้งชายและหญิงนะครับนอกจากเสริมสร้างสมรรถนะแล้วนะครับสร้างความคึกคักได้แล้วนะครับเครื่องดื่มที่มีชื่อว่ามีดนี้ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพในด้านอื่นๆอีกมากมายนะครับถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะครับผมก็ได้ นำข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องดื่มชนิดนี้มาไว้ในคลิปนี้ด้วยเช่นกันนะครับเพื่อนๆสามารถดูต่อจากนี้ไปได้เลย ขอเชิญชมได้เลยครับ
เครื่องดื่มที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือเครื่องดื่มที่มีชื่อว่ามีด มีดเป็นเครื่องดื่มโบราณของชาวไวกิ้งนะครับซึ่ง ผลิตจากการหมักน้ำผึ้งจนเกิดเป็นแอลกอฮอล์นะครับหรือจะเรียกให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เป็นไวน์ที่ทำจากน้ำผึ้งนั่นเองนะครับส่วนใหญ่นะครับพอนึกถึงไวน์เรามักจะนึกถึงไวน์ที่ทำจากผลไม้ต่างๆนะครับอย่างเช่นองุ่นเป็นต้นแต่ว่ามีดนะครับเป็นไวน์ซึ่งทำมาจากน้ำผึ้งนะครับ
มีดเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับสมญานามจากชาวไวกิ้งว่าเป็นเครื่องดื่มแห่งพระเจ้านะครับ เพราะว่าชาวไวกิ้งนั้นเชื่อว่ามีดนะครับทำให้พวกเขาร่างกายแข็งแรงและมีอายุยืนยาว แต่ปัจจุบันนี้นะครับคุณสมบัติของมีดไม่ใช่เรื่องของความเชื่ออีกต่อไปนะครับ เพราะว่ามีงานวิจัยมากมายนะครับที่สนับสนุนว่าการดื่มมีดเป็นประจำนั้นจะทำให้ร่างกายแข็งแรงและมีอายุยืนยาวได้จริง มีดเป็นเครื่องดื่มที่มีความเป็นเลิศทั้งทางด้านกลิ่น รสชาติและคุณประโยชน์ จึงทำให้มีดได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนะครับ และมีการผลิตเชิงการค้าทั่วโลกนะครับในปัจจุบันนี้ ซึ่งคุณสมบัติของมีดนั้นผมจะขออนุญาตนำเสนอแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าคลิปหน้ามีเวลาผมก็จะนำเสนอแบบละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกัน ซึ่งคุณสมบัติของมีดนั้นมีความโดดเด่นดังต่อไปนี้ 1. สามารถลดการอักเสบ ของเซลล์ในร่างกายนะครับ ซึ่งจะทำให้ร่างกายนั้นมีความเสื่อมช้าลง หรือช่วยชะลอวัยนั่นเองนะครับ ข้อที่ 2 มีดช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย และบำรุงร่างกายให้แข็งแรง ข้อ 3 นะครับ มีดช่วยขยายหลอดเลือดฝอยในดวงตานะครับ ซึ่งจะทำให้ดวงตาสดใสไม่ขุ่นมัว 4. มีดช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในร่างกายโดยเฉพาะ ตรงบริเวณผิวหนังนะครับ จะทำให้ผิวหนังชุ่มชื่น เปล่งปลั่งและเต่งตึงนะครับ ข้อที่ 5 มีดช่วยรักษาสมดุลในลำไส้นะครับ และกระตุ้นให้ลำไส้สร้างสารที่มีชื่อว่าเซโรโทนินนะครับ และกรดแกมมา ซึ่งสารนี้เป็นสารที่ลดความเครียดและสร้างความสุขนะครับ ซึ่งจะมีผลทำให้เราสามารถนอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือสามารถหลับลึกขึ้นนะครับ แพทย์แผนโบราณนะครับ มีความเห็นตรงกันว่าการนอนหลับ เป็นการรักษาร่างกายที่ดีที่สุด ซึ่งเขากล่าวว่ายาร้อยขนานนะครับ ไม่เท่ากับการนอนหลับ เพราะว่า ร่างกายของมนุษย์เรานั้นสามารถรักษาตัวเองได้ในตอนนอนหลับนะครับ หรือว่าฟื้นฟูตัวเองได้ดีที่สุดในตอนนอนหลับ เพื่อนๆสนใจเครื่องดื่มชนิดนี้นะครับ เราได้สาธิตวิธีการทำไว้ใน ช่องของเราเพจของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปชมได้
และในทาง
หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากลองดื่มนะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อนะครับเครื่องดื่มมีดนี้ได้ในร้านค้าออนไลน์นะครับชั้นนำหลายแห่งนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อจากทางเราก็ได้เช่นกันนะครับ โดยการโทรมาที่เบอร์ 248 2833 หรือว่า Line ID คุ้มเวียงนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ สำหรับการรับชม ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ หรือว่ากดแชร์นะครับ เพื่อข้อมูลเหล่านี้นะครับ จะได้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆท่านอื่นด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ